Check the mic and make sure it sound right, boy.
เองได้ แล้วตอบเลขในวงเล็บนั้นทันที แต่ถ้าน้องเจอ G น้องเจอ O น้องเจอ F inverse อย่างนี้หักล้างกันได้ไหม หักล้างไม่ได้ นึกออกปะอย่างนี้หักล้างไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย แต่ถ้าน้องเจอ G inverse นำหน้า แล้ว O แล้ว G แล้ว 2 อย่างเงี้ย คำตอบจะกลายเป็น 2 ทันที เพราะตัวเองกับ inverse ตัวเองมันจะหักล้างแบบนี้กัน ฟังก์ชันที่เป็น inverse กันและกันจะหักล้างกันเองจำไว้นะ ตัวเองกับ inverse ตัวเองจะหักล้างกันเอง ได้คำตอบเลขนั้น ทันทีไหมครับ เพื่อเป็นการตอกย้ำว่าสิ่งที่พี่พูดมันคือเรื่องจริง กระดานนี้ เซอร์ไพรส์สำหรับน้องที่เรียนหนังสือเก่งๆหน่อย แต่พี่ไม่ได้บูลลี่ว่าทุกคนไม่เก่ง หรือใครที่ฟังไม่เข้าใจไม่เก่งไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ พี่เชื่อว่าคนที่เรียนอ่ะมันมีคนที่รออะไรที่มันเป็นแบบ top secret นึกออกปะรออะไรที่มันดูเขาเรียกว่า กระหายอ่ะบางคนมาเรียนคอร์สนี้พี่มั่นใจว่าอาจจะกระหายในอะไรบางอย่าง ต่อให้ยังจำเนื้อหาเก่าไม่ได้นะ แต่น้องเป็นคนกระหาย และพี่เชื่อว่าคนอย่างนั้นเนี่ยนะครับ <coughs> น่าจะฟังไอ้ก้อนเนี้ยรู้เรื่องบ้างไม่มากก็น้อย ทุกคนเงยหน้าขึ้นครับ เคยเจอคำว่า arc ไหมครับ arc คืออะไรอ่ะ ใครเคยเรียนม.5 กับพี่แม็กมาก่อน ตอนสมัยม.5 arc คืออะไร arc คือมุมครับ มุมอะไรทำให้ไซน์เป็น1/2ตอบมุม30องศา ใครตอบไม่ได้ไม่เป็นไรนะ ไปรอเรียนตรีโกณเดี๋ยวตอบได้เอง ใครตอบได้เลยนี่ถือว่าโอเค พอมีความทรงจำน้องเห็น arc ไหมครับ arc คือมุม30องศานี้ครับ ถ้าวันดีคืนดีพี่แม็กเอาไซน์มาครอบข้างหน้ามันนะครับ ถ้าวันดีคืนดีพี่เอาไซน์มาครอบข้างหน้ามันครับไซน์30ตอบเท่าไหร่ครับ ไซน์30ตอบ1/2ครับ งั้นถ้ามีคนถามน้องว่าเฮ้ยเธอไซน์ arc ไซน์1/2ตอบเท่าไหร่ เอาไซน์กับเอา arc ไซน์ตัดกัน เพราะเป็น inverse กันครับ เพราะว่าไซน์คือ f ครับ แล้ว arc ไซน์คือ f inverse ครับ ถ้าอันนี้เป็น arc cos ตัดไม่ได้เลย แต่ว่าไซน์ arc ไซน์เป็น inverse กันครับ จึงเอาไอ้เลขข้างหลัง1/2มาตอบครับ ทันพี่ไหมครับ ถ้าวันดีคืนดีน้องเจอ log ฐาน 5 ครับ ถ้าน้องเจอข้างหลังเป็น exponential 5กำลัง x คำตอบจะตอบ x ครับ เพราะอะไรรู้ไหมฮะ อ๋อ หนูเคยเรียนพี่ตบ x มาข้างหน้า ไม่ใช่ครับ เพราะ log ฐาน 5 กับ 5 กำลัง x มันคือ log กับ exponential เป็น inverse function กัน งั้นพี่เอา log ฐาน 5 กับฐาน 5 เนี่ย เหลือ x ได้เลย ทันไหมครับ log ฐาน 5 มันคือ f แล้ว 5 กำลัง x มันคือ f inverse เพราะ logarithm กับ exponential เป็น inverse กัน ใครไม่รู้ ใครไม่เคยรู้มาก่อนเลย เฮ้ย จริงเหรอวะ เป็น inverse เหรอวะ รอเรียนเรื่อง expo รอเรียนเรื่องตรีโกณ เดี๋ยวรู้เองว่าเป็น inverse กัน ถ้าใครยังจำได้อยู่ถือว่าโอเคแล้ว ทันทีไหมครับ มันเจ้ากันได้ ก็เลยทำให้ข้อที่ 7 สามารถพริบตา 3 ครั้งแล้วตอบทุกคนเงยหน้าขึ้นครับ อ่ะก่อนเงยหน้าน้องอ่านโจทย์ข้อ 7 ก่อน พี่ลบกระดานข้างนี้ก่อน ข้อที่ 7 พี่ไม่เขียนโจทย์เลยได้ไหมพี่ถามเลยได้ไหมพี่เขียนคำถามอย่างเดียว คำถามข้อนี้ถามว่า HOH inverse ของเลข 12 ทุกคนเงยหน้าขึ้นครับ ตอบ 12 จบครับ ข้อ 7 ผ่าน ไม่อ่านโจทย์ไม่ทำเหี้ยอะไรด้วยครับ เพราะว่า inverse ตัวเองเจ้ากับตัวเองเสมอครับ ตอบ 12 ครับ ต่อไปข้อ 9 <laughs> เข้าใจปะมันถ้าน้องเข้าใจหลักการว่าตัวเอง inverse ตัวเองมันจะเจ้ากันอย่างเงี้ย แค่นี้ก็จบแล้วครับ มันเจ้ากันได้ฮะ ข้อ 7 ผ่านฮะ ข้อ 8 ก็ผ่านแล้วฮะ บางคนบอกพี่ มึงจะเร็วไปไหนเนี่ย พ่อพี่เป็น The Flash ปะเนี่ย ต่อไปข้อ 9 ต่อเลยครับ มา 1 2 3ต่อไปเป็นข้อที่ 9 ข้อ 9 ข้อ 9 มาดูข้อ 9 กันครับ ว่าข้อ 9 จะเล่นอะไรกับน้องบ้าง <coughs> ข้อที่ 9 ครับ บอกว่ามี fx ครับ แต่ว่ามี inverse มาให้น้องชื่อว่า x ส่วนด้วย x ลบ2แบบนี้ อันนี้คือ f inverse นี่ inverse นะ แล้วเขาก็บอกน้องอีกว่า f o g ของ x บวก2ชื่อว่า 3x บวก6อย่างนี้ ไม่มี o ด้วย แล้วก็บอกน้องว่าจงหา g 2โอ้โหจงหา g 2เลยครับทำไมมันเศร้าอย่างนี้ครับ ให้หา g 2ครับ ก็ไม่ยากครับน้อง แผนเดิมทุกคนฟังครับ ใช่เอา2แทนตัวนี้ไหมล่ะ ก็ไม่ใช่อ่ะ ใครเอา2แทนนี้ก็ซวย เพราะนี่มัน f inverse นี่มัน g แทนให้มันถูกฟังก์ชันหน่อย ทันไหมครับ เห็น o ยัง เปลี่ยนเป็นวงเล็บครับ งั้นพี่ก็เอานี้มาลุย เห็นไหมทุกครั้งพี่ทำอย่างนี้เลย เอานี้มาลุยครับ จะกลายเป็น f แล้วก็ครอบใครอยู่ข้างใน gx บวก2ครับ ด้านนอกน้องชื่อว่า 3x บวก6แบบนี้ครับ อย่ากระพริบตานะ ตั้งใจตั้งสติฟังดีๆนะ โอเคไหม สติน้องยิ่งเข้มแข็ง น้องยิ่งฟังรู้เรื่องก็ยิ่งเป็นเร็ว จบคอร์สนี้ไวทำโจทย์ก็เตรียมตัวเข้ามหาลัยแล้ว ทุกคนฟังพี่ดีๆครับ อยากได้ G2 ครับ เห็น gx บวก2นี่ข้างในนี้ที่เรียกว่า g ไม่ใช่ x ข้างในเนี้ยพี่เลยแทนค่า x เป็นเลข0นะฮะ พอพี่ใส่ x เป็นเลข0นะเนี่ยไอ้ฝาแฝดเนี้ย คู่เนี้ยแทน0ทั้งคู่เลย0บวก2กลายเป็น g อะไรนะ กลายเป็น g 2แล้วไงแต่มีใครหุ้มอยู่ มี f หุ้ม ข้างหลังนี่ของน้องแทน0เข้าไป0คูณ3ได้0 0บวก6กลายเป็น6แบบนี้ครับนี่ f g 2ตอบ6แต่อยากได้ g 2อยากได้ g 2ขอยืนยันอยากได้ g 2ทีนี้บางคนจะจำของเก่าได้พี่หนูจำได้แล้วพี่เคยสอนหนู หนูจะเอา g 2ข้างในเนี้ย g 2ข้างในเนี้ย ไปใส่ที่ฝาแฝดนี้เอามาหุ้มเอามาหุ้มข้อก่อนๆหนูเคยทำ แต่ข้อที่ทำไม่ได้เงยหน้าก่อนใครเอา G 2ไปใส่ใน F นี้หุ้มผิดเลย เพราะ F นี้มัน F in อะไร F นี่มัน F inverse แต่นี่ไม่ใช่ inverse นี่ไม่ใช่ inverse นู่นมัน F inverse แล้วทำไงอ่ะ อ๋อ พี่ทำอะไรหนูไม่ได้แล้วหนูจะเปลี่ยนอันนี้กลับ หนูจะทำให้ F inverse มันกลับเป็น F ธรรมดา แล้วหนูก็จะเอา G นี้ไปหุ้ม ถ้าใครคิดอย่างนี้นะเอา F inverse นะเปลี่ยนย้อนกลับเป็น F ธรรมดาแล้วเอา G นี้ไปใส่ น้องคิดถูก แต่เสียเวลาและช้ามาก ทำไมน้องไม่เอาในนอกนี้สลับที่กันนะครับ พี่ไม่ได้เห็น G อยู่ข้างในพี่เห็นกล่องสี่เหลี่ยมกล่องหนึ่งที่ F กินอยู่พี่ก็เลยเอาไอ้ข้างในนี้ของ F อะออกมาอยู่ข้างนอกแม่งเลยดิ G 2มันจะเลยออกมาอยู่ข้างนอกอย่างนี้ ทั้งกล่องนี้เลยอะที่ F อมอยู่ แล้วก็เอา6เข้าไปให้ F อมแทน แต่พอมีการสลับอย่างนี้ F ก็จะกลายเป็น F inverse นี่ไงข้อสอบถึงให้ inverse น้องมาเพื่อเอา6ไปแทน เข้าใจปะครับนั้นจะหา G 2ข้อนี้ ไม่ใช่เอา F inverse ไปแก้แต่สลับไขว้นิดนึงเพื่อเอา6ไปแทน นั้นข้อนี้พี่กำลังจะหา F inverse 6ครับ6ข้างบนคือ6หาร6ลบ2เหลือ4เอาแม่2ตัด2 3 6 2 2 4งั้น F inverse 6คือ3ส่วน2เท่ากับ G 2พอดีงั้น G 2ที่เขาถามก็คืออันนี้แหละ ถามพี่อยู่ป่ะจบแล้วฮะข้อนี้ของน้องตอบช้อยข้อที่2ครับ ต่อไปเป็นข้อ10 10นี่เป็นแพทของจริงแล้วที่มันผ่านมานี่เป็น N ฐานเก่ากับโจทย์พี่แต่งเองแต่ข้อ10 11 12เนี่ยของจริงแล้วแพทจริงๆแล้วแพทของแท้แล้วนะครับมาเลยครับน้อง เอาข้อ10ก่อน จดเสร็จยัง งั้นเรื่อง FOG ถ้าน้องฝึกมองดีๆครับ มันสามารถสอดใส่ สอดแทรกแทรกไป สอดไป สอดมา และได้คำตอบ โอเคไหมครับ แต่หลักการเดียวกันทั้งหมดเลยทุกข้อเลยคือเปลี่ยน O เป็นวงเล็บ โอเคไหมแล้วพี่เอา 12 ข้อนี้เรียงมาเพื่อรื้อความทรงจำของน้องว่าเปลี่ยน O เป็นวงเล็บนะ แค่นี้แหละครับ แต่จริงๆแล้วโจทย์ FOG มันยังกว้างกว่านี้อีกมากนะครับ ยังหลากหลายอีกมากเลย ไม่ได้มีแค่ 12 ข้อนี้แล้วพอนะ เข้าใจป่ะ ในข้อที่ 10 ครับ บอกว่ามี fx มาให้ชื่อว่า x บวก 3 ส่วน x บวก 6 แล้วก็มี f inverse OG มาให้แบบนี้ของ x ทันพี่ไหมฮะ มันคือลบ 6x ส่วนด้วย x ลบ 1 อันนี้ f inverse OG แล้วก็บอกน้องว่า GA GA ตอบ 2 ถามว่า A ตอบเท่าไหร่โหดูมันถามดิ GA ตอบ 2 แล้ว A ตอบเท่าไหร่ ถามค่า A ครับ ข้อนี้เริ่มจุกเห็นปะพอเป็นแพทมานะ มันจะไม่ง่ายเหมือนที่เคยทำเห็นปะมันจุกเลยว่ะพี่โหมันถาม A แล้วแม่งมี GA ด้วย น้องไม่ต้องกลัวอะไรครับ น้องเห็น O ตรงนี้ไหมครับ น้องเข้าใจที่พี่เป็นอยู่ปะคือพี่ไม่ได้แคร์เลยว่าโจทย์จะยากหรือง่าย พี่แคร์แค่กูเคยเรียน O ตรงกลาง กูก็ทำ O ตรงกลาง พี่แคร์แค่นี้นึกออกไหมครับ งั้นตัวนี้ของน้องก็จะกลายร่างใหม่ครับ เป็น f inverse วงเล็บข้างในเป็นใครพูดดิ gx ขอบคุณมาก และข้างนี้ก็จะกลายเป็นลบ 6x ส่วน x ลบ 1ทันพี่ไหมครับ ทัน พอน้องทันเสร็จแล้วปัญหาต่อไปคือ ฟังดีนะ น้องอ่านให้ฟังหน่อย อันนี้อ่านว่า g อะไร gx อันนี้อ่านว่า g อะไร ga เอาใหม่นะ อันนี้อ่านว่า g a อันนี้อ่านว่า g x พี่เห็นว่า x ของพี่ตรงนี้มันเป็นฝาแฝดกัน รู้ยังพี่จะทำอะไร เนี่ย x นี้ x นี้ x นี้มันเป็นฝาแฝดกัน รู้ยังพี่จะทำอะไร พี่จะแทน x เป็นเลข a ครับ พี่จะเปลี่ยน x เป็น a มันจะกลายเป็น f inverse ของ ga อย่างนี้ เท่ากับลบ6แล้ว x นี้ก็เปลี่ยนเป็น a ด้วย เพราะเป็นฝาแฝดกับ x ข้างหน้า แล้ว x ข้างล่างก็เปลี่ยนเป็น a ลบ1ด้วย เป็นฝาแฝดกัน แต่อันนี้อ่านว่าอะไรอ่านซ้ำใหม่พี่ฟังอีกรอบหนึ่ง g อะไรนะ ga ซึ่ง ga คำตอบเป็น 2 พี่เลยเอา 2 มาใช้ ทันไหม แล้วเอา f inverse มาหุ้ม แสดงว่า f inverse 2 เท่ากับลบ 6a ส่วนด้วย a ลบ1 F inverse 2เท่ากับลบ 6a ส่วนด้วย a ลบ1พอฟังรู้เรื่องไหมฮะ งั้นแสดงว่าข้างนี้นะอยู่นิ่งๆ ข้างนี้อย่ายุ่งกับมันนะ อย่ายุ่งนะ เราไปหา f inverse 2
ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่ติดตามช่องของพี่แมคและถ้าน้องชอบวิดีโอเนื้อหาดีๆอย่างนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งให้ช่องพี่แมคด้วยนะครับ